สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ครูพินีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็มาทดลอง การใช้ ใช้ ใช้เอ่อ ไลฟ์บน YouTube นะคะ เป็นครั้งแรกก็ก็คงยังไม่ได้พร้อมทีเดียวนะคะ ก็ขออภัย ถ้าเผื่อใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะคะ พี่นีก็จะลองไลฟ์บนนี้ <laughs> ใช้คอม ใช้ ใช้เล็ปท็อปไลฟ์นะคะ คงจะแบบ ภาพคงจะไม่สวยงาม ใครเข้ามาแล้วสวัสดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามา ก็ ตอนนี้ก็ นี่ก่อนขอเปลี่ยนแว่นนะ โอเค เห็นชัดขึ้นเนี่ยนะคะ คุณพี่นีก็จะลองเขียนนะคะ ยังไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลยนะคะ วันนี้เข้ามานี่ก็มาไลฟ์กับในหัวข้อ การทำเอ่อออนไลน์นะคะ การทำออนไลน์ สำหรับคนที่สูงอายุเนี่ยสามารถทำออนไลน์ได้ไหมนะคะ ก็ครูพี่นีก็จะมาแนะนำตัวว่า ชื่อในเพจของ เอ่อ Money Swiss นะคะ ก็ในเพจ Money Online Expert ก็สอนสูงวัยทำออนไลน์สร้างรายได้ หรือสอนมือใหม่ทำออนไลน์นะคะ วันนี้ก็เข้ามาแนะนำตัว แล้วก็ครูพี่นีก็เรียน เอ่อเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็เพิ่งเข้ามาเรียนก็ยังไม่คล่องวันนี้ก็ลองมาไลฟ์ดูนะคะ ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าจะ มันออกอากาศหรือไม่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครเข้ามาดูนะคะ เออถ้าใครเห็น อันนี้ก็เพิ่งไลฟ์ไปได้แค่สองนาทีนะคะ ก็คิดว่าวันนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องว่าในสมัยนี้ในโลกยุคนี้ยุคของ ยุคของ New Normal นะคะ เขาจะใช้วิชาออนไลน์ งานออนไลน์นำนะคะ ไม่ว่าจะในสาสาขางานชนิดไหนนะ ต้องขึ้นมาบนออนไลน์ ถึงจะ ถึงจะเออขยายกิจการขยาย ธุรกิจของเราให้ใหญ่ ขึ้นได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็ ใช้งานออนไลน์เนี่ยเป็นหลักนะคะ ต่อไปทุกคนก็คงต้องอยู่บ้าน ทำงานในบ้านกันนะ work at home นะคะทำงานออนไลน์ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ไม่ว่า จะเป็นสาขาอาหาร จะเป็นสาขาครูโค้ช หรือจะเป็นสาขาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือการเอ่อ อาหารนะคะ อาหาร หลากหลากหลายที่สามารถขึ้นมานำเอาออนไลน์มานำได้นะคะ วันนี้พี่นีก็มาทดลองในการไลฟ์ ของ YouTube นะคะ ก็ไม่ทราบว่ามันจะออกเป็นยังไง แต่ เราก็จะเนี่ยมาเหมือนพูดว่าใครที่คิดว่าอยากทำงานออนไลน์ใช่ไหมเพิ่งเริ่มต้นหรือคิดอยู่แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช่ไหมคะพี่นีก็เป็นคนนั้นมาก่อนนะคะคิดอยู่นานเลยไม่กล้าตัดสินใจว่าอย่างแรกเลยเราคิดว่าเราอายุมากและอย่างที่สองคิดว่าเราจะออกหน้ากล้องเนี่ยมันจะดูดีไหม อย่างที่สามก็คือกลัวคนอื่นจะ จะวิจารณ์เราเสียๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ยังเพราะว่าทุกคนเนี่ย ก็มีความ เอ่อ อะไรไม่เท่ากันนะคะเรามีโอกาสไม่เท่ากันแล้วความสวยก็ไม่เท่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสวยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราที่ทำให้ตัวเราเองสวยนะคะถ้าจิตใจเราดีจิตใจเรา คิดบวกใช่ไหมคะมองโลกในแง่ดี มองสิ่งที่สวยงามคิดดีนะคะเราก็หน้าตาเราก็จะสวยค่ะเพราะเราสวยออกจากข้างในไงคะพี่นีก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะว่า เพราะต้องมีการตั้ง mindset ใหม่หมดนะคะต้องล้างแผงเก่าออกให้หมดเลยใครที่มาทำงานออนไลน์ต้องคิดใหม่หมดเลยค่ะวิชาเก่าๆนี่เราแทบจะใช้ไม่ได้เลยที่เราเรียนมาใช่ไหมที่เราโดนสอนมา เราก็คิดว่าเราเนี่ยสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้โดยการนำ งานออนไลน์ขึ้นมานำหน้าเรานะคะแล้วก็ตั้ง mindset ของเราใหม่รื้อแผงเก่าๆออกทิ้งหมดใช่ไหมความทรงจำแย่ๆเก่าๆเรารื้อทิ้งหมด แล้วเราก็ โปรแกรมสมองเราเข้าไปใหม่นะคะว่า เราต้องการทำอะไรแล้วเราโฟกัสสิ่งที่เราทำตั้งเป้าหมายขึ้นมา ทำสิ่งที่รักใช่ไหมรักในสิ่งที่ทำแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะวันนี้พี่นีก็ขึ้นมาแค่ทดลองนะคะก็ประมาณเนี้ยห้านาทีสิบนาทีก็คิดว่า คงจะมีใครเข้ามาดูบ้างนะคะในอนาคต <laughs> ก็ขอแนะนำตัวพี่นีก็มี มีคอร์สสอนนะคะสอน เริ่มต้นทำออนไลน์อย่างไรนะคะโดยเฉพาะสอนคนที่มือใหม่จริงๆเนี่ยใช่ไหมตอนที่ครูพี่นีมาเข้ามาเรียนออนไลน์ก็ตั้ง ก็ตั้งท่าอยู่เป็นปีอ่ะกว่าจะได้ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยใช่ไหมคะมันก็ใช้เวลานานเกินไปเพราะเราไม่รู้ช่องทางนะคะจนกระทั่งเรามาเดินล้มลุกคลุกคลานคิด คือแบบหลายอย่างที่ผ่านสิ่งต่างๆมาเนี่ยนะมันเป็นเออมันเป็นบทเรียนมันเป็นเอ่อประสบการณ์ตรง ของเราแท้ๆเลยเนี่ยเลยเข้าใจอ่ะเข้าใจคนที่เพิ่งมาเริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยนะว่าเขาอ่ะ กลัวอะไรเขากำลังคิดอะไรอยู่ก็ถึงใช่ไหมเพราะว่าความที่เราไม่ได้เชื่อมั่นในตนเองนั่นเองมันมีหลายอย่างที่เป็นส่วนประกอบอ่ะของการที่เราจะ เอิ่น เอ่อ ไม่ <coughs> ของเราที่จะไม่เอาความกลัวนั้นทิ้งไปอะนะคะ มันมีหลายอย่างที่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอะนะคะ เอาความกลัวนั้นออกไป คือเราต้อง เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้คำนิยาม หรือจะมาบอก จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ ว่าเราจะเอาความกลัวของเรานั้นออกไปได้อย่างไรนะคะ วันนี้ก็คิดว่าเป็นการแนะนำตัวแล้วกันนะคะ เป็นไลฟ์แรกแล้วไม่ทราบว่ามันจะออกอากาศไหมเนี่ย มันจะไปถึงไหนไหมนะคะ ก็ยังไม่ทราบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็แนะนำตัว แล้วก็พี่นีก็ผ่านวิชาการออนไลน์ก็ได้ take course มาเยอะมากนะคะ ก็ยังไม่ยังไม่พอเท่าที่เราจะต้องการอ่ะ ใช่ไหม เพราะความรู้เนี่ยมันมีมาใหม่ๆเรื่อยๆ เราต้องคอยพัฒนาตัวเราเองอ่ะ เราอย่าหยุดพัฒนาเลย วันนี้เราได้เราจะต้องได้ทุกวันค่ะ ต้องได้ทุกวันนะเราก็ให้ทุกวันนะคะ เมื่อเราได้มาเราก็ต้องส่งต่อไปนะ ให้เพื่อนๆ ให้คนที่เขายังไม่ไม่เข้าใจ ให้คนที่เขายังไม่มีโอกาสนะ ให้เขามีโอกาสเหมือนเราทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอเอ่อจบไลฟ์อันนี้เป็นเท่านี้นะคะ เป็นไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ test นะคะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์เบื้องต้นนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย